คือรู้สึกขอบคุณจริงๆที่วิโนน่าเนี่ยมาสนใจงานวิจัยของเรา มีจุดเดียวที่เรามองว่าวิโนน่าเนี่ยเขาต้องไปถึงจุดหมายแน่ๆคือเขามุ่งมั่น เขามุ่งมั่นมากๆ อันนี้คือเราเห็น อันนี้ต้องขอบคุณวิโนน่ามากๆนะคะ ก็คือว่าพอวิโนน่าเอาสายพันธุ์ไทยไปใช้เนี่ยค่ะ อาจจะมีภาคเอกชนผู้ประกอบการรายอื่นเห็น เห็นจากสื่อต่างๆเนี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็ผลพลอยได้ของนักวิจัยหรือว่าสถาบันเองก็คือมีภาคเอกชนรายอื่นเนี่ยเข้ามาสนใจ ถ้าเรามองในแง่ของนิเวศของของการวิจัยหรือว่านิเวศของการทำผลิตภัณฑ์สู่ผู้บริโภคที่ที่อยู่บนพื้นฐานของเทคโนโลยีชีวภาพ เห็นชัดเลยว่าลดการนำเข้าสายพันธุ์ ลดการนำเข้าผลิตภัณฑ์โพรไบโอติก ลดการนำเข้าเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง ผลักดันหรือว่าเกิดการใช้เทคโนโลยีการผลิตภายในประเทศ เกิดการจ้างงาน สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปโดยอัตโนมัติ มีความยั่งยืนตามหลักของสหประชาชาติ หรือว่า เอส ดี จี เรามองภาพเนี่ยได้หลายภาพเลย มันจะมีความเข้มแข็ง เราสามารถแข่งขันได้ เรามองภาพแบบนี้ค่ะ
การที่เราจะต้องมีองค์ความรู้อย่างเต็มเปี่ยม ในการที่จะทำให้พนักงานในองค์กรเข้าใจมากที่สุดเพื่อที่จะคุยกับลูกค้าได้ มันเป็นการตัดสินใจที่เราตั้งใจแล้วว่าเราเราจะทำและเรารู้ว่าเราต้องเจอความท้าทายอันนี้ เพราะเรามั่นใจในฝีมือของคนไทย ดังนั้นการ transfer know how การ transfer เทคโนโลยี knowledge จากมศว เข้ามา โปรไบโอติกคุณภาพทำอย่างไร ต้องมีชีวิตจำไว้ว่าโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์มีชีวิต ดังนั้นคุณต้อง make sure ว่า คุณได้ส่งมอบจุลินทรีย์ที่มีชีวิตให้กับผู้บริโภค ดังนั้นเรามีความพยายามในการที่จะทำยังไงให้มีชีวิตจริงๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราให้คำมั่นสัญญากับอาจารย์มาลัยตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยว่าเราจะทำให้จุลินทรีย์ที่อาจารย์มุ่งมั่นพัฒนามาเนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์คุณภาพให้กับคนไทย เราลงทุนในเรื่องของการทำห้องเย็นทำตู้เย็นควบคุมความชื้น ควบคุมอุณหภูมิในระหว่างขนส่ง สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดเลยก็คือว่าเราต้องส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสำหรับเราแล้วเนี่ยโปรไบโอติกของเรามีคุณภาพ เพราะเราคงให้มันมีชีวิต แล้วก็เพื่อให้ประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถได้บริโภคโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยได้อย่างกว้างขวางมากกว่านี้ค่ะ